วันนี้ของแม่ตองเป็นลูกสิงโตของหนูก็เหมือนกันสิงโตแไ่ตอง้นเยลเดน take it up put it โอ้โห nice คงามฮ้ยทิ้งนิดหน่อยก็เสร็จ อ๋อนสีเขียวนะคะสีเหลืองกับสีเขียวเป็นตัวหลักไม่เลยชอบไม่มีสีดำสักหน่หนูจะดูถ้าม่จะใช้เม็ดใหญ่ๆแม่ก็ใช้อ๋อโอเค if you wanna big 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 dot ท <laughs> ่าบายบาย <laughs> no, maybe not uh, close the camera. I the camera. I'm only just finished this one. For, time. time.